อ่าทักทายสบายดี หลังจากที่เราเตรียมเสบียงอาหารเราแล้วเนาะตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปสำรวจป่า สำรวจด่าน มองเลอ มีด่านมีผู้มีเผือเฮาก็จะไปมานี่เฮามื้อนึงไปเที่ยวว่าซั่นไปไหมเที่ยวป่ามานี่ ทางก็มีขีดเมื่อบาดนี้ เป็นด่านนะทุกคนเลย อันนี้ด่านไม่ใช่อันนี้ ด่านเบอร์นี้
ด่านก้นชาติ
เออ
ด่านน้อยต่อด่านชาติ
ให้เขาจุดไฟมา
เออ
จุดไว้ ใส่จุดเมื่อคืนนี่เลยนี่
ตัวนาเป็นนี่กระดานชาติตัวนี้กระดาน เป็นว่าเอิ้นว่าก้นด่านชาติเลก้นด่านชาติด่านน้อย คุณที่เข้านี่
เอ
ชาติละเข้าทางคุณมาขึ้นชาติเข้าเฉย
อ เออมันกว้างแบบมุนมาครึ่งอยู่หรอเขาเอิ้นดัดชาติเนาะนี่เนาะ เออ มาแต่ละเธอก็พี่เคยฮอด ด่านชาติด่านชาติเนี่ยว่าผู้จังแห่อันนี้ มาเห็นแล้วเด้อบาดนี้ กว้างหมด
เห็นไหมล่ะว่า
ผ่านด่านนี้ไปมีมีมีด่านนี้บ่นี่
นี่ ผู้ว่านด่านนี่ไปผู้กัน เชิญ ทำควาย
เออ
คือด่านลาดบก
โอ้ยังหลายด่านอยู่เนาะ
ด่านลาดบกทำด่านทำของร้อน ก็ชื่อด่าน สูง
คงไม่ชาติกระลายเนาะเขาเอิ้นด่านชาติด่านชาติ แล้วก็มันม่นมาครึ่งอยู่ด่านนี่นะ อ่าม่น คือจุดประสงค์มื้อนี้นะเราจะไปด่านสูงเนาะ แต่ว่าหากผ่านด่านชาติไปแล้วก็ผ่านอีกด่านหนึ่งจากด่านไปเลย แต่ว่ามื้อนี้เราจะย่างลัดไปทางด่านชาตินี่ย่างลัดเราไม่ได้ไปตามทางโลง เพราะว่า ผู้ชำนาญเพิ่นพาย่างลัดเนาะ เราไม่เคยมาอีกเถอะ นะไอ้ทุกคน คงไม่ชาติก็หลายเท่าไหร่สมชื่อกับด่านชาติอยู่ เออมานี่ก็มีเต่งหางเขาได้ทุกคน เต่งหางเข้ามาอันนี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่นี่นะ เต่งหางแถวผู้ นี่กระดานนี่ ตัวหน้านี่กระดาน
ตอนนี้
ด่านพี่รอด่านควาย
ไม่ว่า เออเรา เห็นเขาใหญ่เลย
นี่ก็เป็นด่านนี่นะนี่ก็ได้มีอยู่แหลงน้ำกัน นี่ก็น้ำเลิกเนาะอันนี้เนาะ
ฟ้าถ้าไปที่อยู่ร้ายนะนี่นะ
น้ำดำมีคนเลยเพราะว่า เบอร์ไม้มันล่นเชื่อ น้ำเลยดำ
ฟ้าตัวดอกงามนี่นะ เด็ดนี่ตัวก่อน นู้ดอกมันน่ะนะนั่นแล้ว
เออพี่เลือกพี่เลือกคือตัดนะจ๊ะ พี่เลือกตัดนะจ๊ะ
ตัดเลย
คือเป็นตัดเออนกมาซับเอาบ่
มัน
ซับเอาใบมันบ่มัน
ตัดเอาละนี่
เออ
เลือกคนใดก่อน
ตีนยันแล้วเลย
ว่านี่นี่ ใจง่ายได้นี่ เอาดอกมันนะนี่
เออเขาดอกมัน
เอาดอกมันนะนี่ก็ตัดเอาเลือกคนใดก่อน
นะตีนยันมันก็ลีดนะพันนะ เออได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเลย
ได้พวกมอง เอาดอกงามจากตายละ
นะมันกำลังปรุงดอกคน มาดอกเพิ่งจะมีแม้นได้
นี่ ดอกงามเป็นดอกนี่ เอาดอก
นี่ตู้ผีเลอะนี่จ้ะ
ว่าง
ตู้ควาย
ที่เขาเรียกว่าง
เออตู้เขาเลี้ยงควายไทยผู้อันนี้ว่าตู้ควายตู้ควายนะ เออผ้าก็ยังมีอยู่เนาะ เขาพยายามมุ่งเขามาเลี้ยงควายช่วงยามฝน ด่านผีเลอะนี่จ้ะด่านตรานี่
น้ำของร้อน
ด่านถ้ำกองรอน มีสองตู้ทุกคนเลยด่านนี้ก็กว้างให้ด่านนี้ได้ โอ้กว้างเลยด่านนี้ โตสันผู้โอ้ เอออันนี้เขาเอิ้นด่าน ด่านถ้ำของรอนอันนี้เนาะ คือจุดนี้นะคือของ ไทยพระผู้เขามาเนาะ เขามา ย่ามพลนะเขา มาเลี้ยงควายแต่เขาปลูกตูบนอนอยู่นี่ แต่เขตบ้านเฮานะบ้านเวียงเฮาอยู่อยู่พุกอันนี้คนละเขตเนาะอามานี่หักผ่านสองด่านบ่หรือสามด่านนี่แหละลืมละสามด่านนี้เนาะอามานี่เนาะ ผ่านสามด่าน สามด่านนี้เนาะ ทำไม่รู้คนให้ไป
มีทำเออคนนอก
ทำของรอน
ทางร้อนเข้ามา
ข้าว
ไปเบะนอนอยู่นี่
ทำของรอนแต่ข้าวสมัยเลยว่ะ
อืม
ข้าวสมัยสง
ก็ทำไมเจ้าพัดพูดเลย
จักรพรรดิจะข้าวสงครามเฮ้ยเนาะ
เออสงคราม
อ่ามันมีปัญหากันนี่ อยู่ในชั้นภูในกองร้อนเขาอยู่
อืมกองร้อนทาน มาที่แกงกระดง ทานพิมพ์ ไปเห็นทองไอ้หินพัน
มาแล้วเห็นโทรศัพท์ได้เห็นก็
<laughs> แต่ลองช่องเย็นนะ มันเว้าคืออันนั้นนะอยู่มันเอา
อ่างอ่างนี่ก็น้ำยังมีอยู่นะมีป่าบ่นี่
โอ้ไม่แห้งจะเทื่อเลยเนี่ย
เออ อ่างนี่ก็เลิกจมโคตรอย่างนี้อ่างนี่ก็
ป่าเยอะดิป่าเยอะ สันรู้ละประกาศเลย
เห็นเนาะ เออปลากังมันเฮาทำ
เนาะได้แต่ดิบตัวนี้ตัวนี้ นิดเลย
ดิบนะ นะท่วมโหประมาณท่วมโหนี่นะ
น้ำแห้ง
อ่างนี่ได้
มากเลย สาวาซิ่งกินเรือนี่
เออ
เออฟังได้หรือเราไม่ยินเรา บล็อกนี่เราได้กินหรอก
เอ้ย นี่
ตอนนี้เฮากำลังในย่างขึ้น ด่านสูงเนาะเฮากำลังย่างขึ้นตีนตีนด่านสูง แต่ว่าเฮาจะขึ้นให้มันสุดชุดยอดของด่านสูง เอผู้ชำนาญผู้นึงก็มาส่งแล้วก็ มาส่งเพิ่นก็นั่งท่าเพิ่นเพิ่นเมยแล้วล่ะป้าเฮาขึ้นเอง เฮาขึ้นสองคนมื้อนี้เฮาก็จะนำนำทางนี้ละขึ้นไป ขึ้นไปจนสุดจอมจอมผู้จอมด่านนี่แหละ ส่วนหลายขี้หินจะตั้งอยู่ตามด่านเลย มันจะเป็นรูปแบบนี้เพราะว่า ช่วงนั้น ฝนตกเชื่อหลายพาหลายปีแล้วน้ำมันซ้อแล้วมันเลยเป็นแบบนี้มันเลยมีจักเกลียดคน คือเฮามานี่ผ่านมาประมาณสามด่านด่านที่สี่ยังในฮอดด่านสูง ด่านนี้คือ ด่านที่เขามาทอดพระป่าแต่เก่าเนาะเดี๋ยวนี้ว่าเขาย่าแล้ววันนี้ เดี๋ยวเขาลงไปล้ม ตอนขาลงเขายังไปถามผู้ชำนาญเพิ่น ผู้ชำนาญเพิ่นจะอธิบายให้เราฟัง ตอนนี้เราไปสำรวจมันก่อนเนาะ เพราะว่าเขาจะเว้ากะ มันมีหูเนาะมันมีหูลึกซ้ำผู้ชำนาญเพิ่นเพิ่นผู้ที่เคยเที่ยวย่างผ่านผู้นี้ นี่เราได้ขึ้นมาอยู่จุดนี้เนาะ จุดที่ว่ามันมีหินตั้งอยู่ สงบสงเงาอยู่นี่ แล้ว เขาเอาหินมาโฮมกองขึ้นอีกเป็นจอม หินน้อยๆน่ะนี่ ว่าเขากอง เขากองเพ้อเผอเขากองเฮ็ดผีเหลือเฮาเยอะหูแต่ว่าเฮาอธิบายไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่าเฮามีชำนาญเกี่ยวกับด่านนี้ผู้นี้ เฮาต้องลงไปข้างล่างก่อน ไป ให้เพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะ ตอนนี้เฮามาสำรวจให้ทุกคนเบิ่งก่อน อ่านี่ ก็กองอยู่ในหินนี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าก็กองเพ้อเพ้อ แล้วก็ตัวนี้เฮา เดี๋ยวเฮาก็ลองขึ้นมาก่อนเนาะ น่านี่
เออเฮ้ยฟังฟังไฟ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าก็กองเฮ็ดเหลืออันนี้นะ
เนี่ยจะไปทางไฟผู้ทางไฟจะพูดอะไร ไฟควันไฟขึ้นเป็นอายขึ้นแม่นล่ะอายอายอากาศ
คืออย่าง มีแต่เหี้ย ผู้ ย่างไปผู้ ย่างไปหาซันผู้ มีฮอดซ้ำ ย่านมันเคอบุ จาก น่ามาหากินน้ำกินน้ำอยู่ด่านก่อนทุกคน
ทำไม่มาเนี่ย ไปล่ะ แล้วทำเฮานี่มาเฮาเฮามาว่าเฮาว่า นี่ลานนั้น เจ้าคือบังเฮาหมดดี นี่สูงสุดตอนนี้นะไม่ใช่สองโมง
เออ
ไปห้องผู้นึง สามโมงแรก
บออัน บออันด่านอันนี้บอกเขามาทอดพระป่านะ
อืม ตายน่าจะ ดูแต่ใช่อยู่แล้ววะ
เออ
เห็นบอกอันตัว
อันเป็นจอมนะบอกเขาเฮ็ดกระดูกเชื่อนะ
เออ
เออ
พระนี่ไงเนี่ยเขาก็ขินน้อยเป็นกองแถวนี่นั่น
มันมีมันมีช่องกองอะไร
เออเออเออสองกองล่ะ
เออกระดูกอยู่ในหันกระดูกเนาะ
เออข้างหน้าก็ดูแต่ใคร ผู้เจ้าของพระป่ามาทอดอยู่นี่
เออเจ้าของพระป่าละมาตายอยู่นี่หมดเลยเลย
ตายชวนพเลย
เออ
ตายชวนมา
แล้วคือคือไม่เฮ็ดอยู่นี่จ้ะพระป่านี่จ้ะ
เป็นพระป่าเป็นช่างทางหมู่บ้านเพนนี่
เออบ้านบ้านอยู่
บ้านเพนบ้านมนนี่บ้านเพน
เออ
บ้านมนนี่แหละมันมาสร้างพระป่าเมื่อบ้านเพนเฮ็ดทางเมื่อบ้านนะวะกะ
เออ
ทางผ่านผู้
มาจากพูดเลยเนาะกระต้องพูดนะเมื่อพูดเนาะ
เออมาจากต้องบ้านเวงมา
เออ ได้พระป่าได้ทางเซ
อืมพอตายแล้วก็มือหันถูกไหม
อยู่นี่ก็มีตูบหางอยู่นี่ก็ตูบกับมันเลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่นี่แถวผู้ สรุป สรุปมีแม้นเฮาอยู่อยู่ผาภูเนาะเขาอยู่อยู่ภูเนาะ
เขาอยู่ผาภูเฮาอยู่
เฮาอยู่โหภู
เฮาอยู่เทิงภู
เออบ้านเฮาอยู่ทางภู
บ้านเทิงภู
บ้านเฮาก็อยู่ทางพุ้นอยู่ทางภู
เขาบ้านลุกภู
เออเขาอยู่รูปภู
เออ ตามโหย การเป็นโหยสมัยนั้น
เออมันคือชอได้ใช่เนาะนี่เนาะ สมัยหินอ่อนบ่
ได้ ข้าวพอดีนอนพอดีนอนโอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
ห้วยอยู่ในขี้หินขี้หินขนาดขี้หินยังเป็นห้วยห้วยน้ำเป็นว่างอยู่นี่ก็
ไปบ่รถยาฮันไปน้ำมันไปบ่ฮะ
ไปเชื่อบัดนี้
ยาพันจะเบิ่งทางของมันมุ่นพ่อมันมุ่นบ่
ลองยางบ่
มันจะพ่อก็มันมุ่นไป
ย่านมันคือก็ลองยางไปเมื่อกี้นี่ลองยางว่ามีฮอดเธอไปฮอดพุ่นละมันสั้นติ๊กๆโลกน้ำบ่
ไป อืมพอมันชุดแล้วก็มันชันลงพุ่น
สั้นมาเน่เลยจ้องจ้องเคอลงบ่คือเขาว่าบ่
ยางตัวลงปุ๊บปัดตุ๊บตับตุ๊บตับลงมาเดี๋ยวบนจ้องกับจ้องบนคุ้มไม้กับคุ้มลงมาแหละ
มันเป็นพักเป็นพัก เออไปเห็นหลังคาเขาแล้วเนาะหลังคาเฮิรนแล้วเนาะ
โอ้เป็นข้าท้องหน้าก็เลย
เออ
ทางรถทางล่างเขาเรียกค่อยเห็นแล้วแต่ดินแตะแล้วค่ะคุณอ่ะเออหน้าก็ทำดินแตะไปเลยมั้ยโอ้ยเราไปไปเลยโลด
เนี่ยมันนี่แม่นเจ้าท่าแน่
เออนั่นเว้ยนั่นเนาะมุยมากนอนท่ามันนี่เลย
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้คืนกลับบอดแล้วมาฮอดนี่ก็เฮาในเมื่อได้บัดนี้มาฮอดนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะเฮาได้มาฮอดจุดนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า
แกจะแดน
พบเจอเดี๋ยวไม่เนาะไปละบ๊ายบายสบายดี